ว อีกกี่เหลืออีกเจ็ดเหลืออีก เหลืออีกสามนาที โอ้จะปีใหม่แล้ว ถ่ายเก็บรอ ไปตีสายหรอกนอนปี มีใครด้วยส่วนใหญ่จัดงานกัน กี่นาทีเหลืออีกกี่นาที เธอ โอ้โหดังมาก มืดนิดนึงเพราะกล้องผมไม่เหมาะตอนกลางคืน เหมาะแค่ตอนเช้ามากกว่า เหลือกี่นาทีห้าแปดแล้วเออเหลืออีกสองนาทีสองนาทีสองนาที อืมใจเย็นใจเย็น สองนาทีสองนาที อุ้ยอุ้ย เหลืออีกสองนาที อืมผมเตรียมพร้อมแล้วเหรอครับพี่น้อง พอแบบพอมองเห็นนะ เสียงระเบิดเพียบ ผมบอกเลยรอแป๊บเร็วๆๆเหลืออีกหนึ่งนาที ใจเย็นใจเย็น หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที โอ้ดังมาก โอเคพร้อมแล้ว ผมเก็บภาพแล้ว พร้อมแล้ว อุ้ยอะไรวะ ปีสองพันยี่สิบหก <laughs> หมาตื่น <laughs> ข้างหลังก็มี <laughs> หมาผมไปหมดแล้ว อู้ตรงนู้นสวยงามมาก อู้สวยงามมาก ตรงนู้นเขาพูดดีกว่า อุ้ย ผมถ่ายไม่ทันหรอก โคตรไกลโคตรไกล มีอะไรใส่ให้หมด โอ้ย โอ้โห มาแล้ว ขอหมดแล้ว ขอหมดเลยเนาะ ไม่ละ ปีใหม่แล้ว เดี๋ยวบอกเขาว่าจุดที่หลัง คนเขาหมูว่า เฮลวินไปไกลบ้านผม
จ้า
เขามาจุดที่หลัง คือภาพตรงทางจุดมากถ้าไปถ่ายอยู่บนภูเขาสวยกว่านี้
ปีใหม่แล้วตานู่นน่ะนู่นน่ะข้าสวยนั่นน่ะ น่ะ น่ะ
อุ้ย วัดอาจารย์ตะ
เออแบบจันเลย
โอ้ย
น่ะน่ะสวยเลย
อุ้ย อันนั้นระเบิดในบ้านเขาเลยนั่นน่ะ
อืม น่ะนู่นน่ะยังสวยเลยลูก น่ะ
ซูมไปอยู่
โอ้
มาจากวัดอาจารย์ตะเขาเปิดทีหลัง ปีใหม่แล้ว หมาอะไรแล้ววิ่งหนีไปมืดกระเจิดกระเจิงไปไม่รู้เหรอ บางตัวก็ไปแอบอยู่ใต้ท้องรถ
ก็กว่าเนาะ
กว่าละ
น่ะยังสวยเลย
โอ้เขาเขามาทำอะไรตอนสุดท้ายเนี่ยอย่าบอกเวลารถไฟเขามีปัญหา
นี่ดูมาทางนี้ไหนเงี้ยทางนี้ตา น่ะสวยมาก อืมน่ะ
แล้ว น่าจะหมดแล้วมั้ง
น่ะน่ะยังน่ะ
แต่ตอนเนี้ยควันเต็มบ้านเลยเลย ตอนนั้นเลยเดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้ว หมดธุระอยู่นั่นนอนแล้ว เออ โอ้ย บรรยากาศตอนควันเต็มบ้านเลยเลยครับโอ้ย แบบเนี้ย อุ้ยตรงนู้นยังสวย แป๊บหนึ่งผมสูงนิดเดียวเอง
เฮ้ยตัวของแข็งนะเว้ย
เนี่ย ตรงนู้นเขายังระเบิด ปีใหม่แล้วไม่มีใครมาดูหรอกผมแค่ถ่ายเก็บไว้เป็นความจำ โอ้อยากถ่ายแต่ บ้านบังไว้ โอ้ย ระเบิดระเบิดอัดในบ้านเลย ไม่บอกมาไม่ทัน เปิดไฟก่อน น้องคงน่าจะหมดแล้ว โอ้โหโคตรอัดในบ้านนะคุณ ผมน่าจะหมดแล้วครับปีใหม่แล้วครับโอ้ย ปีใหม่นี่ผมใหญ่ขึ้นเยอะเลย อยู่โดดเดี่ยวครับ โอ้โหยังสวย โอ้ยฮึบฮึบ เก็บดีเซลตอนกลางคืนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ มันน่าจะหมดแล้วมั้ง แต่ตอนเนี้ยสโมกเต็มบ้านเลยครับโอ้ย งอกี่ขากไหนแล้วพอ หมดแล้วครับ ปีใหม่แล้วครับสู้ๆวัยรุ่นชายฉกรรจ์ ห้ารอบนี้คือผมสิบสี่แล้วครับ สิบสี่แล้วเว้ยตัวบักขวายเลย อืม ง่ายโอ้ ดวงจันทร์ก็ยังสวยเหมือนเดิม แต่กล้องแม่งหมอก หมดแล้วครับ เหลือแค่คนจุดทีหลัง ครับหมดแล้วครับ จบคอยแค่นี้นะครับ บาย ขอโชคดีโชคดีนะครับปีใหม่ เกิดผิด